สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
คุณผู้ชมคะหลายคนนะคะอาจจะมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยว่าทำไมทุกวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์ จึงมีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมายังราชตฤณมัยสมาคม เพื่อชมแล้วก็เชียร์อาชาม้าแข่ง อะไรคือเสน่ห์ของกีฬาประเภทนี้ เราไปหาคำตอบกันได้เลยนะคะ ในช่วงสปอต ฮอร์ส ฮิตค่ะ
ช่วง สปอร์ต ฮอร์ส ฮิต คุณผู้ชมคะ เคยมีคนบอกว่า อย่าตัดสินหนังสือเพียงเพราะหน้าปกของมันไม่สวย นั่นคงเป็นเหตุผลเดียวที่อยากให้คุณผู้ชมลองคิดเช่นเดียวกัน เมื่อพูดถึงกีฬาม้าแข่งค่ะ เพราะบางคนเพียงได้ยินชื่อก็มองกีฬาชนิดนี้ในแง่ลบ ทั้งที่ไม่เคยสัมผัสหรือชมการแข่งขันเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นทางรายการจึงได้ไปสอบถามข้อมูลจากผู้เข้าชมการแข่งขันในหลาย ๆ เที่ยวที่ผ่านมาค่ะ ว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้แต่ละคนซึ่งมีหน้าที่การงานที่ดีนั้น หลงไหลเจ้าอาชาในเหล่านี้เข้าไปเต็มๆเปาค่ะ
ผมไปต่างประเทศค่อนข้างจะบ่อย ไปดูกีฬาม้าแข่งที่ญี่ปุ่นที่ออสเตรเลีย ก็ทราบว่าในบ้านเราก็มีสนามม้าแข่งหลายหลายสนาม ผมก็แวะเข้ามาดูก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว นอกจากการแข่งขันแล้วเนี่ยก็ได้ไปดูวิธีการเลี้ยงนะฮะไปดูฟาร์มม้านะฮะซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีฟาร์มม้าดีๆ เยอะมาก พอเราได้เห็นม้าซึ่งมีการทำคลอด มีการเลี้ยงดูนะฮะกว่าจะมาแข่งได้นะ3 ขวบพอมาเห็นการเข้าแข่งขันเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้น กีฬาม้าแข่งเนี่ยเป็นกีฬาที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นการพนัน เราเสียเงินเพียง 50 บาท 100 บาท ก็สามารถที่จะมานั่งดู 2 เที่ยว 3 เที่ยวก็ได้
เพียงคำตอบแรกก็ทำเอาอึ้งแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะไม่นึกว่าคุณศิลปชัยซึ่งจบการศึกษาระดับปริญญาโท และดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงงานท่านนี้ จะให้ความสนใจกับม้าแข่งตั้งแต่คลอดจนถึงเข้าแข่งขัน ที่สำคัญยังหาโอกาสไปชมการแข่งขันในต่างประเทศทุกครั้งที่มีโอกาสด้วยค่ะซึ่งไม่ใช่คุณศิลปชัยท่านเดียวเท่านั้นนะคะ ที่หลงเสน่ห์ม้าแข่งเข้าเต็มเป่า ลองไปฟังจากสื่อมวลชนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการนี้มาหลายปี อย่างคุณขจรศักดิ์อ้นอ่ำ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์กันชนท่านนี้กันบ้างค่ะ
ตั้งแต่ผมจำความได้เนี่ยก็คลุกอยู่กับกีฬาม้าแข่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2498 ม้านี่ช่วยคนก็อาชีพ
และอีกหนึ่งเสียงซึ่งแฟนอาชาม้าแข่งคุ้นเคยเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่เข้าชมการแข่งขัน นั่นก็คือคุณสันติบินมาดี โฆษกประจำสนามม้านางเลิ้งแห่งนี้ค่ะ อะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้เขาตกหลุมรักกีฬาประเภทนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
อยู่ทุกท่วงท่าลีลาการวิ่งของม้า เวลาวิ่งเนี่ยโยนขาไปทั้งขาจะลอยนะครับ จะมีขาเดียวที่แตะอยู่ที่พื้น บางครั้งบางทีเนี่ยใครจะไม่สังเกต แล้วม้าของเรานี่แข่งได้ทั้งเพศผู้เพศเมียรวมกัน ม้าไม่ใช่เป็นการพนันอย่างเดียว
คุณผู้ชมท่านใดต้องการพิสูจน์ว่าเสน่ห์ของม้าแข่งมีจริง อย่างที่แฟนอาชาทั้ง 3 ท่านนี้พูดหรือไม่ วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคมนี้ที่สนามม้านางเลิ้งตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปค่ะ
สบายส บายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า